สิ่งที่เป็นความทรงเสน่ห์ที่สุดของการเป็นเด็กก็คือความฝันครับ ไม่ว่าจะเล่นอะไรก็สนุกไปหมด จินตนาการต่างๆ ได้พาให้เราได้เป็นอะไรในสิ่งที่อยากจะเป็น และการสวมบทบาทในบางครั้ง มันก็กลายเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจครับ ย้อนกลับไปเมื่อราวสักสิบกว่าปีก่อนครับ คีลิยัน เอ็มบัปเป้ในวัยเจ็ดขวบ การสวมบทบาทของเด็กน้อยคนนี้ก็คือ การสวมบทบาทเป็นยอดนักเตะของโลกอย่างเปเล่ เพื่อลงเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆในวัยเดียวกัน การรวมทีมกันเตะบอลของกลุ่มเด็กวัยเจ็ดขวบคิดไปแล้วก็ดูน่าสนุกทีเดียวครับ แถมยังมี trophy ฟุตบอลโลกพลาสติกราคา เก้าสิบ กว่าบาท เป็นรางวัล ยิ่งทำให้ความเอาจริงเอาจัง การสวมบทบาทของการเป็นเปเล่ของเด็กชายเป้ก็ดูจริงจังเข้าไปอีก ในทีมของ mbappe ในวันนั้น คุณครูของโรงเรียนครับ จัดทีมรวมกันทั้งเด็กชายเด็กหญิง ซึ่งเด็กหญิงในทีมของ mbappe ก็รู้สึกไม่ค่อยอยากเล่นและ enjoy กับการเล่นฟุตบอลสักเท่าไหร่ ทำให้เด็กชาย mbappe ครับ จูงใจว่าหากทีมชนะเขาจะซื้อสมุดระบายสีให้เด็กหญิงคนนั้น เรียกได้ว่าเด็กชายเป้มีแววเป็นประธานเป้กันตั้งแต่ตอนนั้นเลยทีเดียว และในบ่ายวันนั้นครับเป็นบ่ายที่ถ้วยฟุตบอลโลกพลาสติกราคา เก้าสิบ กว่าบาท กลายเป็นรางวัลที่ mbappe ได้กลับบ้านไป เด็กชายคนนี้ครับแทบไม่คิดสนใจกับของเล่นอื่นๆรอบตัวเลย ครั้งหนึ่งครอบครัวของเขาซื้อรถของเล่นสุดเท่ให้กับเขาที่เพื่อนๆวัยเดียวกันต่างอยากได้ แต่สำหรับ mbappe แล้ว เขาต้องการแค่เพียงลูกฟุตบอล และพื้นที่ว่างในสวนสาธารณะเท่านั้น การจินตนาการและการสวมบทบาทในตอนนั้น คือหนึ่งในหลายๆอย่างที่ทำให้ mbappe กลายเป็นนักเตะในแบบที่เราเห็นในทุกวันนี้ ซึ่งจินตนาการในวัยเยาว์อาจทำให้เราได้ค้นพบตัวเอง หรือหากไม่ใช่แบบนั้น ก็อยากให้ทุกคนลองมองย้อนกลับไป แล้วลองคิดถึงมันครับ ว่าตอนนั้นมันสนุกแค่ไหน การได้ enjoy กับความทรงจำน่าจะทำให้เราได้พักผ่อนสมอง และมีรอยยิ้มเล็กๆกับมันได้